50 50ผมว่าน่าจะเป็นคู่แรกนะ หรือว่ามีใครทำมาแล้วก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมก็บ่รู้ว่ามีคนทำยังนะครับลูกผสม50ระหว่าง50กับ50เนี่ยผมว่าน่าจะยังบ่มีนะส่วนใหญ่ก็เห็นเอาลูก50ไปทับกับนกเขาใหญ่เป็น75เหมือนผมทำนะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นบ้านนอกอีหลีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาชมนะครับ นกเขาใหญ่พ่อพันธุ์50แล้วก็นกเขาใหญ่แม่พันธุ์50นะครับผมเพิ่งเอามาเข้าคู่กันใหม่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับที่ผมเคยเอาไปผสมกับนกเขาแขกตัวเมีย50นะครับ มันไข่นะครับไข่แล้วนะครับที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับที่ว่าทับกับนกเขาแขกนะครับ พอทับกันแล้วที่นี่มันฟักได้ไปสักระยะหนึ่งนะครับมันเหยียบไข่แตกผมก็เลย บ่ได้ให้มันไข่ต่อรอบหลังนะครับพอดีว่าผมเอาตัวผู้มาจากบ้านนะครับเอามาจากบ้านผมก็เลยจึงมาทำลูก50นะครับเพราะว่ามี <coughs> หลายๆคนนะครับแกก็ อยากได้ลูก50นะครับแชทมาโทรมาหาผมนะครับผมก็เลยว่าเดี๋ยวผมจะทำลูก50ก่อนดีกว่าเพราะว่า ตอนนี้มีคนอยากได้ลูก50หลายนะครับหลายคนอยากได้ลูก50ผมก็เลยว่าที่ทำลูก50คราวนี้ลูก50เนี่ย พ่อมันเนี่ย ไออาลี่เนี่ยครับเป็นแขกสายป่านะครับก็คือแม่เป็นนกเขาแขกพ่อเป็นนกเขาใหญ่ป่านะครับเกิดมาได้ลูก50อันนี้ผมเรียกว่าแขกสายป่านะครับแล้วก็ที่นี่ตัวเมียนะครับผมซื้อมาจากเมืองคงนะครับเมืองคงอันนี้เป็นแขกคารมนะครับแม่เป็นนกเขาแขกนะครับพ่อเป็นนกเขาใหญ่คารมเข้าผสมกันนะครับที่นี่ได้ลูกมาผมซื้อมานะครับเป็นตัวเมียนะครับ ที่นี่ผมก็เลยถือโอกาสนะครับเอา2ตัวนี้นะครับผสมกัน ที่นี่ลูกเกิดมามันจะได้เป็นลูก50นะครับที่นี่มันจะกลายเป็นว่า ถ้าเอาไปผสมต่อในสายในทาง75นะครับจะมีคารมนะครับเพราะว่าแม่มัน ก็พ่อมันที่ว่าเป็นลูก50เนี่ยนะครับขันคนละแบบนะครับขันคนละแบบเลยนะครับ ขันคล้ายๆกันจริงแต่ว่าคนละสำเนียงเลยนะครับคนละสำเนียงแขกคารมกับแขกป่าคนละสำเนียงเลยผมอัดไว้อยู่แต่ว่าผมบ่ได้เอามาลงให้ฟังนะครับ ที่นี่วิธีการเข้าคู่หลายคนก็เข้าคู่นก ได้บางคนก็เข้าบ่ได้นะครับวิธีการเข้าคู่ของผมก็คือ ที่ผมเคยทำให้ดูหลายๆคลิปนะครับวิธีการเข้าคู่ของผมบ่ยากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูวิธีการเข้าคู่นะครับวิธีเข้าคู่คือผมจะเอากรงเทียบไว้ข้างกันนะครับเดี๋ยวดูนะครับผมจะเอากรงเทียบไว้ข้างกันนะครับเนี่ยกรงข้างกัน กรงข้างกันนกก็เห็นกันอยู่ตลอดนะครับเห็นกันอยู่ตลอด ที่จริงมันปล่อยเขาทับได้แล้วแหละแต่ว่าผมยังไม่ทันปล่อยเพราะว่า ผมยังติดทำงานอยู่นะครับนี่ก็ที่เป็นอาลีนะครับอาลีตัวใหญ่ที่สุดในบรรดานกที่ผมมีนะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้ ไอ้ตัวนี้จะขัน มันจะมีขัน จังหวะขันเรียกมันนกเขาใหญ่แต่ว่าเสียงมันจะบ่ชัดนะครับแล้วก็จะมีจังหวะคู่มันนกเขาแขกนะครับส่วนตัวเมียนะครับตัวเมียนี่จะขันออกไปทางแขกมากกว่านะครับ ตอนที่ผมทับกับนกเขาแขกมันไข่นะครับมันไม่เหยียบไข่แตกทั้งสองรอบเลยมันไข่รอบนึงที่ผมลงคลิปนะครับมันแตกรอบหลังก็แตกอีกผมก็เลยเอาแยกมันออกนะครับแยกออกมาที่นี่ผมทำสายแขก แขกแบบ ผมว่าน่าจะเป็นแขกคู่แรกนะครับที่มีคนทำเพราะว่ามันเป็นแขกแบบ พ่อแขก50แม่แขก50เลยนะครับ ที่ผ่านมาก็มีแต่คนผสมแค่ นกเขาใหญ่กับนกเขาแขกนะครับก็ได้ลูก50แต่ว่ายังไม่มีใครนะครับเอาลูก50ผสมกัน ผมก็เลยทดลองดูนะครับว่าผมจะลองเอาลูก50 50เนี่ยผสมกันเองนะครับซึ่งคนละสายเลยนะครับคนละสายคนละเหล่าเลยนะครับบ่รู้ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับนี่ ตัวเมียนี่ก็ใหญ่นะครับใหญ่มากแต่ว่าสู้ตัวผู้บ่ได้ตัวนี้ใหญ่ที่สุดเลยนะครับใหญ่มากครับใหญ่แรงนะครับตัวนี้ใหญ่แรงจริงๆครับอาลี กับแม่เพชรเมืองคงนี่ครับแม่นี่ก็ใหญ่ ใหญ่กว่านกเขาแขกนะครับใหญ่กว่านกเขาแขก นี่นะครับเห็นบ่ยังใหญ่เลยนะครับใหญ่ ขันหมดวันนะครับขันหมดวันเลยวันนี้ทั้ง3-4ตัวมูอยู่นี่ขันกันหมดวันเลยนะครับ วิธีการเข้าคู่นี่นะครับใส่กรงเทียบกันไว้นะครับ ให้มันเห็นกันอยู่ตลอดนี่ครับเห็นมันเห็นกันตลอดนกมันจะจีบกันนะครับจีบกันแล้วก็จี สร้างความคุ้นเคยให้กันนะครับที่นี่เวลา เอาเข้าคู่เข้าผสมเนี่ยมันจะเข้าง่ายนะครับบ่ว่าเป็นนกเขาใหญ่ก็ช่างนะครับหรือว่านกเขาแขกก็ช่างนะครับ เวลาเข้าคู่ให้ทำแบบนี้นะครับแบบที่ผมบอกนี่แหละมันจะเข้าคู่ง่ายมากเลยนะครับผมจะบอกให้ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็เข้าคู่บ่ได้นะครับบางคนก็เข้าได้อันนี้ก็บ่ได้ว่ากันแต่ว่าวิธีการเข้าคู่ของผมก็คือแบบนี้นะครับแบบที่ผมบอกนี่แหละมันนี่ทำให้นกเราเข้าคู่ง่ายนะครับเข้าคู่ง่ายนี่ครับ แล้วที่นี่ พอเองปล่อยเขากัน มันจีบแบบ คือมันจีบกันแล้วครับคนละฝั่งกรงเห็นบ่นี่มันจีบกันมาแล้ว เวลาเขาคู่ก็คือปล่อยเขากันเลยนะครับเขากันผสมอาจจะผสมได้เลยนะครับ พอตัวผู้มันก็ผ่านมาหลายหลายแม่พันธุ์แล้วครับเขาคู่ง่ายนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับให้ดูวิธีการเข้าคู่แบบง่ายๆแล้วก็ มาให้ดูนกเขา50 50ผมว่านี่เป็นคู่แรกนะ หรือว่ามีใครทำมาแล้วก็ลองคอมเมนต์มาเลยนะครับผมก็บ่รู้ว่ามีคนทำยังนะครับลูกผสม50ระหว่าง50กับ50เนี่ยผมว่าน่าจะยังบ่มีนะส่วนใหญ่ก็เห็นเอาลูก50ไปทับกับนกเขาใหญ่เป็น75เหมือนผมทำนะครับแต่ว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์50 50นี่ผมยังบ่เคยเห็นมีคนทำนะครับก็ ยังไงนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับต้นมะนอยหลีคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ